สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ 106.50 Channel ครับผมกับผมดีเจพายุนะครับ วันนี้มาเป็นคอนวอยนะครับ ติดตั้งเครื่องไฟขยายเสียงนะครับ มาช่วยดีเจแจ่มใสนะครับ วันนี้ดีเจแจ่มใสนำเครื่องไฟขยายเสียงนะครับ มาให้บริการ งานแก้บนนะครับ เป็นการแก้บนหลวงพ่ออ่อนนะครับ ผม มีเพลงโคราชนะครับค่ำคืนนี้นะครับผมนะก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการแก้บนเพลงโคราชนะครับ ที่วัดหนองไผ่นะฮะแก้บนหลวงพ่ออ่อนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศภายในงานกันนะครับยังไงก็ฝากกดปุ่มติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด Subscribe ช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำในคลิปต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในงานกันครับ นี่ครับผมเครื่องไฟขยายเสียงดีเจแจ่มใสนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ตอนนี้ก็เตรียม ติดตั้งนะครับผม นี่ฮะ มาแล้วครับผมขาเก่าเจ้าประจำ นวานแห่งบ้านหนองไผ่ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการติดตั้งเครื่องเสียงก่อนนะครับผม แล้วก็จะมีการติดตั้งไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมเพลงโคราชด้วยนะครับค่ำคืนนี้นะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาต ติดตั้งเครื่องเสียงให้เสร็จก่อนนะครับผม นี่ครับ มิกเซอร์ นะครับชุด power เราต้องเอาผ้าคลุมไว้นะครับผมเพราะว่า วันนี้ ฝุ่นเยอะมากครับผม นี่ฮะก็จะเป็น นะครับมี power มีมิกเซอร์นะครับเดี๋ยวเปิดมิกเซอร์โชว์ก่อนนี่ <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับผมเป็นเครื่องไฟขยายเสียงดีเจแจ่มใสนะครับใครมีงานก็ติดต่อได้นะครับราคาย่อมเยามากมีแถมพิธีกรมกทายกเสร็จเรียบร้อย <laughs> นี่ฮะเจ้าของ ไปแล้วเอาไฟไปแล้วครับผม ดีเจแจ่มใส เนี่ยมีงานนี้ก็ติดต่อได้นะครับได้ทั้งโฆษกพิธีกรพร้อม
เจ้าของอยู่นี่
<laughs> ไหน
เจ้าของอยู่นี่
เนี่ยเจ้าของ ว้าว คนนี้เจ้าของโอเคติดต่อได้ครับผมติดต่อได้อ๋อคนนั้นถ่ายยกใช่ไหมโอเค ครับผมตอนนี้ผมก็ติดตั้งควันเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปติดตั้งไฟที่เวทีเพลงโคราชอีกนะครับ ดูการติดตั้งไฟที่ เวทีเพลงโคราชนะครับอันนี้ก็จะเตรียมพร้อม ติดตั้งเป็นไฟนะครับไว้ ให้แสงสว่างที่เวทีเพลงโคราชครับเวทีก็จะประมาณนี้นะครับผม ตั้งอยู่ที่ ด้านหน้ามณฑปหลวงพ่ออ่อนนะครับ นี่ฮะ ด้านบนก็ เป็น หลวงพ่ออ่อนนะครับวันนี้เป็นมณฑปหลวงพ่ออ่อนนะครับที่วัดหนองไผ่นะครับผม
จะบอกว่าเห็นดิ
ต่ำๆนี้มุยุต่ำนี้นิดนึง
ฮะ
เออ นี่ไอ้นี่แค่นี้พอเดี๋ยวไอ้นี่ไปใส่เสริมไอ้นู่นหน่อย
ครับผมตอนนี้ก็ติดตั้ง ไฟนะครับบนเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวยังเหลือ เดิน ไฟตรงกลางอีกนิดนึงนะครับผมไม่ใช่เดินไฟตรงกลางใช้เชือกนะครับขึงรั้งตรงกลางนะครับผมเพื่อที่จะใช้ไม้ นะครับพาดลงมาให้สำหรับศิลปินเพลงโคราชนะครับผมเพราะว่าต้องเป็นไม้แบบห้อยลงมานะครับผมเดี๋ยวรอเชือกสักครู่หนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ นั่งรอก่อนนะครับเดี๋ยว ไปเอาเชือก เดี๋ยวเรานั่งรอก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้ไม้มาแล้วนะครับผมนะที่ไปเอาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมตอนนี้มาแล้วเดี๋ยวเราห้อยไม้สักครู่นึงครับผม
เขา
เวลาร้องก็จะประมาณว่าแบบเหมือนกับ
จะมาอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยแหละเขาก็จะมาอยู่อย่างเงี้ย
ต้องมีไม้แบบนี้ครับผม
แงนนิดงี้ไง เดี๋ยวมันหย่อนไปหย่อนมาเอง
ตรงนี้สายตรงนี้ก็ต้องวิ่งเอาไปโน่น
นี่เดี๋ยวไปโน่น โล12
ลองเปิด
เปิดเด้อ
ตอนนี้ทดสอบไมค์ครับผม
โลหนึ่งสองโล โลหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวให้ดีเจจำได้ ลองทดสอบไมค์ นี่ครับผมรู้สึกว่าตอนนี้เจ้าภาพน่าจะมาแล้วนะครับผม
โลหนึ่งสองโลหนึ่งสอง โลหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวคืนนี้ถ่ายทำให้ชมต่อนะครับผม ยังไม่ดัง
โลหนึ่งสองสามโลหนึ่งสองโลหนึ่งสองสามโลหนึ่งสองสาม
เนี่ยไมค์ยังช็อตอยู่ครับผม น่าจะเป็นตรงตูดไมค์อ่ะ เนี่ยตรงขั้วตรงนี้แหละนะ โอเค นี่ครับผมเปิดแล้วครับตอนนี้เพลงแรกครับผมเพลงที่สองต่อเลย เสียงโฆษณา ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดหลวงพ่ออ่อนแล้วนะครับตอนนี้คณะเพลงโคราชมาแล้วนะครับผม ตอนนี้คนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะครับผมแต่ว่ารู้ข่าวว่าที่วัดหนองไผ่นะครับมี เพลงโคราชมาทำการแก้บนนะครับ คณะเพลงโคราชก็มาถึงวัดหนองไผ่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเขาขึ้นไปแก้บนกันที่มณฑปหลวงพ่ออ่อนสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวก็คงจะมาทำการแสดงด้านล่างนะครับผม คณะเพลงโคราชก็นะได้เสียงเรียบร้อยแล้วก็จำสายที่เครื่องไฟของดีเจจำสายเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะทำการแสดงครับผม
จะ
เครื่องไฟของจ่าวันครับผมนี่ฮะเจ้าของเครื่องไฟ
เออครับ ผมเองครับจ่าวันเครื่องไฟผมครับแต่ว่าโต๊ะจีนอะไรของแจ่มครับ
นี่ครับผม ของแท้ อ๋อตัวจีนของอาจารย์
ครับ
ถ้าเป็นเครื่องไฟของจ่าวันเองโอเคครับผมนี่ฮะนั่งคุมเครื่องไฟเองครับผมวันนี้อยู่ยันตี
ของจ่าวันครับ ครับ
4
แจ้งให้จนได้
แจ้ง
<laughs>
หลานหลานบ่าวหลวงปู่ไว้คือนายธีรศักดิ์ประยูน สอบติดสอบได้สอบผ่านเป็นอัยการผู้ช่วยสนามใหญ่ประจำปีพ.ศ. 2563 ฉะนั้นช่วงนี้ผมประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องของเราได้ทราบพอเป็นสังเกตนะ ว่าการแสดงนั้น ในหน้าที่อะไรมาทำอะไรให้กับผู้ใดนะพี่น้องคงจะทราบ วันนี้นะฮะสนุกสนานกันนะฮะวันนี้ผมเอาดนตรีมาด้วยเพื่อจะได้รำถวาย รำแก้บนหลวงปู่อ่อนด้วยนะครับพ่อแก่แม่แก่อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะส่งเสริมบารมีให้ลูกหลานช่วงเล็กๆสักนิดหนึ่งนะฮะอาจจะมีการรำวงแก้บนตรงนี้แล้วเชิญเจ้าภาพต้องอยู่นะ จิรศักดิ์ต้องคอยรำเขาด้วยนะรำในชุดนี้แหละให้หลวงปู่ดู <laughs> ตอนรำแก้บนนะ อ่ะฉะนั้นช่วงนี้เริ่มแรกเราเอาเป็นเพลงโคราชตามแบบฉบับของเมืองย่าโมก่อนนะครับ
เมื่อพี่น้องมารอและไม่โช มาลีพอได้ยินเสียงพี่ ดอกนาผู้นาเอ่ยวาสนา เอ่ยว่าให้ลงเนื้อมาเล่นเนื้อ ทั้งพี่น้องนี่ของเราเนื้อก็มาเฝ้าอยากจะเห็นนางยามัวมาลีกดอกเนื้อมาเลี้ยง เจ็บน้องหัวเต้นไอสามไว้น้องเอ็นอาเท
กูมามองดู แต่บนอยากยากทำไมมึงไม่เอาอย่างกูเหล่าเมียไปต่อเกี่ยวเขา
นะพี่น้อ
ครับตอนนี้เดี๋ยวเรา
ง
กินข้าวกันนะครับ เจ้าภาพมีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับผม
จะมองดูคนไหนนะก็งามเขาท่าวันนี้มาปะ
ก๋วยเตี๋ยวครับผมมีก๋วยเตี๋ยว
กันเน
นาก็มานี่เหมือนตลาดลาดบุรีขายน้ำปลามานี่น้ำปลามานี่ละอยู่กินมาพี่มาน้องมันยังเขานับจอง มา เหนือ หิวจังหันอยากฉันเพนต้องหาเนนะ ถามพระวันนี้เราเข้ามาปะต้องทวงพร้อมถามพร้อม เป็นลูกแมวไม่มีหมาพี่วรโตก็มา ดานีมมอ้าวพี่ว่าน้อยนาเข้าเมาคือเต่าหมอบก็มาดานี มึง
หวานน้อยนี่นาเขาเมาคือเต่าหมอบ เลเนมันก็
ตัวไหนได้มาก็คือก็จีออกจีออกทุกตัวเลย
ตอนนี้ก็ กินก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าภาพเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับ วันนี้ ก็นั่งเฝ้าเครื่องไฟไปด้วยนะครับผมแล้วก็
ว่างั้นนี่ ฉากแปดมืดเลย
นั่งดูเพลงโคราชด้วยนะครับ แล้วก็ อยู่บ้านหนองไผ่ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ดูนะครับผมเนี่ยเคยได้ยินแต่เด็กๆแต่ว่าครั้งนี้เพิ่งมีโอกาสได้ดูนะครับ
ถึงจะกล้าหัวเก่าก็ยังพ้นที่พี่มองว่าน้องนี่
ก็สนุกดีนะครับ
และนะพี่เอ๋ยเป็นคนกันนะ
นะ โอ้ยเองก็เป็นคนโลกกันนะ โอ้ รัก กอดลูกน้อยลูกตัก นอนพักด้วยดวงใจอย่าไปตีหัวลูกที่แม่นาคก็ต้องทำโอ้ยมันไม่เห็น ก็ไอ้คำหวังโอ้ยมันไม่แม่นเอ้ย
นอนรอเวลานะครับ
เด็ก
ตอนนี้เพลงโคราชก็ทำการแสดงอยู่นะครับผม
กลัวลูกน้อยจะตื่นแม่
เดี๋ยวนอนหลับสักตื่นหนึ่งก่อนนะครับผม
ลุกขึ้น เตรียมพร้อม
นะเดี๋ยวเรามารอเก็บเครื่องไฟกันตอนหลังจากที่เพลงโคราชจบนะครับ
ไม่รังเกียจลูก
เนี่ยเอาตัวนี้ลงต่ำเลย
ตอนนี้ก็จบแล้วนะครับผมนะกับการแก้บนเพลงโคราชนะครับที่ วัดหนองไผ่วัดหลวงพ่ออ่อนนะครับผม ก็ผมนะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับงานแก้บน หลวงพ่ออ่อนนะครับเป็นการบนเพลงโคราชนะครับ จากจังหวัด โคราชนะครับเป็นคณะโคราชนะครับ ก็ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำในคลิปต่อไปนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะครับคงต้องลำลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ ผมตอนนี้ก็ คณะเพลงโคราชกลับไปหมดแล้วครับ เหลือแต่ เครื่องไฟอย่างเดียวครับตอนนี้ที่จะต้องเก็บของกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมเก็บไฟแล้วนะครับผมตอนนี้จะกลับบ้านกันนะครับใกล้เที่ยงคืนแล้วครับตอนนี้หลังจากเพลงโคราช เล่นจบแล้วนะครับ เนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่ให้พวกมันเอา เอาสายนี้ออกก่อนวะ
ครับตอนนี้ก็คณะเพลงโคราชนะครับได้ทำการแก้บนกับหลวงพ่ออ่อนนะครับผมนะฮะที่หน้ามณฑปหลวงพ่ออ่อนเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็เวลา เสร็จใกล้ๆจะเที่ยงคืนแล้วนะครับตอนนี้ เราก็เตรียมกำลังเก็บเครื่องไฟขยายเสียงนะครับเก็บเต็นท์เก็บเวทีเก็บไฟนะครับผมก็คลิปนี้คงต้อง ลาจากกันไปก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ล่ำลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม ตา นี่ พี่ทิศลอย แห่งบ้านหนองไผ่นะครับผมวันนี้ก็มาช่วยกันเก็บไฟนะครับผมตอนนี้ก็กลับหนีกันหมดแล้วเหลืออยู่ประมาณ 4-5 คนตอนนี้
อยู่ช่วยกันพี่น้องกันมันหนีไม่ได้
อยู่ช่วยกัน ครับอยู่ตั้งแต่ หัวค่ำ จะช่วยเก็บไฟครับผมสุดยอด นี่ครับผมมัดแล้วตอนนี้ก็แกะแล้วครับผมตอนนี้